ใหม่ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีปัญญาว่า จะใช้คำว่าอะไรดีก็ขอใช้คำว่าทางวิญญาณไปก่อน ไม่เกี่ยวกับร่างกายไม่เกี่ยวกับจิตระบบสมองหรือประสาทเพียงเท่านั้น มันสูงไปถึงทิฏฐิความคิดความเห็นสติปัญญาความเชื่อถือความ ยึดถือนู่น นั่นเราเรียกว่าทางวิญญาณ ความสุขทางกายเพราะมีของแวดล้อม สะดวกสบายอร่อยอร่อย ความสุขทางจิตคือจิตปกตินอนหลับดี แต่ความสุขทางวิญญาณนั้นหมดกิเลสกิเลสไม่รบกวน มีความสุขทางจิตแต่ยังมี กิเลสรบกวน มันก็เป็นสุขไปไม่ได้ มันไม่ใช่ถึงที่สุดเพียงแต่เรื่องของจิต มันถึงที่สุดอยู่ด้วยเรื่องสติปัญญาความคิดนึกรู้สึกของจิต นั่นเราจึงมีเรื่องทางวิญญาณ ศิลปะทางกายมันก็แค่นั้นแหละไอ้ศิลปะเกี่ยวกับจิตบังคับจิตให้เป็นสมาธิได้มันก็เท่านั้นแหละมันไม่ไปไกลกว่านั้น แต่เรื่องทางวิญญาณนั้นมันต้องกำจัดกิเลสได้มันละเอียดมาก มันจึงจัดไว้เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง นั้นปรมัตถศิลปะนี้ก็ขอให้เล็งถึงเรื่องทางวิญญาณ ส่วนเรื่องทางกายเรื่องทางจิตนั่นพลอยฝากไว้ด้วย เหมือนกันแผ่นดินสำหรับเหยียบ ไอ้จิตมันก็อาศัยกาย วิญญาณมันก็อาศัยจิต นั่นเราจึงมีกายสำหรับจิตตั้งอาศัยมีจิตสำหรับสติปัญญาความคิดนึกตั้งอาศัย นี่ถ้าว่าทั้งสามชั้นนี้มันถูกต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วมันก็เป็นศิลปะสูงสุดเป็นแน่นอน แต่เพราะเหตุที่ว่าไอ้เรื่องทางฝ่ายวิญญาณ มันอยู่เหนือเรื่องใด มันอาจจะนำเรื่องอื่นไปได้เพราะเราจึงไปเพ่งเล็งกันแต่เรื่องทางวิญญาณ เรื่องปรมัตถศิลปะจึงเพ่งเล็งไปอย่างเรื่องทางวิญญาณ มากกว่าจะเพ่งเล็งไปยังเรื่องทางวัตถุเพราะเหตุนี้ นี่คือความหมายของคำว่าปรมัตถศิลปะ แห่งการครองชีวิต ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการครองชีวิต ศิลปะแห่งการครองชีวิต ทำไมการครองชีวิตจะต้องมีศิลปะหรือว่าศิลปะ มีสำหรับการครองชีวิต ตอบว่า เพราะว่า มันเป็นความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ศิลปะแห่งการครองชีวิตเมื่อมันถึงที่สุดแล้วมันจะมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นี่ก็เหมือนกันมันก็จะมีโอกาส ที่จะเถียงกันไม่รู้จักสิ้นสุด เพราะคนแต่ละคนถือว่าตนมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ทั้งนั้น ลองไปว่าเขาทีว่าคุณนี่มันไม่เต็มบาทนี่เขาก็โกรธตาย แล้วเขาจะทำอันตรายเอาด้วย ไม่มีใครยอมให้ใครมาประมาทว่าเรามันไม่เต็ม แต่ความเต็มมันอยู่ที่ไหน มันยังลำบาก แล้วไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นหลักถ้าร่างกายเป็นหลักมันก็คงจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์กันทุกคน ถ้าเอาจิตเป็นหลัก มันก็ไม่ค่อยแน่นักบางคนจิตมันยังปั้มปั้มเป๋อเป๋อ แต่ถ้าเอาทางวิญญาณเป็นหลักแล้วดูจะหาคนที่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ยากเหลือเกิน เพราะมันเต็มอัดอยู่ด้วยกิเลส คือสิ่งสกปรก มันไม่มี ความสะอาดในทางวิญญาณ ยังไม่มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์อยู่ที่มนุษย์มีความถูกต้องสมบูรณ์ ทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจและทั้งทางวิญญาณ มันยากที่สุดอยู่ที่เรื่องทางวิญญาณนั่นเรามาสนใจเรื่องนี้กันเป็นพิเศษ ว่าเราจะสร้างความเป็นมนุษย์ของเราให้สมบูรณ์โดยการจัดการกับปัญหาทางวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ให้มันหมดสิ้นไป ให้ถือว่าความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นแหละเป็นอุดมคติ ของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ชีวิต มันก็ต้องการความสมบูรณ์แห่งชีวิต ทีนี้ว่าชีวิตระดับไหนทางไหนแง่ไหน ก็ต้องให้สมบูรณ์กันให้หมด มันความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทุกแง่มุมมันก็เป็นอุดมคติของชีวิต เราต้องเป็นมนุษย์ที่มีอุดมคติของชีวิต ว่าชีวิตนี้มันจะไปสมบูรณ์ลงที่ตรงไหนถึงระดับที่เป็น อุดมคติ นั้นขอให้สนใจปรมัตถศิลปะ เพราะว่ามันจะช่วย ให้เราถึงความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ จริยธรรมสากลก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่เรียกว่าสัมมัมโบนัมข้อแรกก็คือ perfection ของความเป็นมนุษย์ ก็แปลว่าความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ นี่นักศีลธรรมสากลเขาก็สนใจเรื่องนี้กันเหมือนกัน สนใจเรื่องความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ นี่เราจะมาคลานงุ่มง่าม อยู่ที่นี่โดยไม่รู้ว่าความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์นั้นมันเป็นอย่างไร นี่ก็เราคิดดูเถิดว่ามันไม่เหมาะสม มันเท่ากับไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ไม่รู้ว่าจะไปไหนจะได้อะไรจะถึงจุดที่สุดสูงสุดกันที่ตรงไหน นี่เรียกเป็นคนที่ไม่มีอุดมคติแห่งชีวิต นั้นขอให้สนใจปรมัตถศิลปะแห่งการครองชีวิต ซึ่งจะได้กล่าวกันโดยละเอียดในการบรรยายครั้งต่อๆไป ครั้งนี้มันเป็นครั้งเริ่มแรกมันก็พูดกันได้แต่ชื่อเรื่องหรือความหมายแห่งหัวข้อในชื่อเรื่องที่อาตมากำลังพูดอยู่ ศิลปะแห่งการครองชีวิต จำเป็นแก่มนุษย์ที่จะต้องทำให้สมบูรณ์เพื่อความเป็นมนุษย์สมบูรณ์และถึงอุดมคติ แห่งความเป็นมนุษย์ อ้าวทีนี้ข้อ ที่จะแน่ดูต่อไปว่ามันไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้น เมื่อทำแล้วมันจะทำให้ชีวิตนี้เป็นมหรสพ หรือมีอมฤตธรรม พูดกันแค่คราวเดียวเลย ว่าถ้าปล่อยไปตามบุญตามกรรม <laughs> มันก็เป็นชีวิตบ้าๆบอๆ แต่ถ้ามีศิลปะ แห่งความเป็นมนุษย์เป็นปรมัตถศิลปะแล้วจะทำให้ชีวิตนี้ เป็นมโหรสพ คำว่ามโหรสพนี่เป็นภาษาบาลี มีความหมายว่าเป็นสิ่งประเล้าประโลมใจให้สดชื่น เขาเรียกกันว่า entertainment นะตรงกับคำว่ามโหรสพ คือสิ่งประเล้าประโลมใจให้สดชื่น คนโง่ก็สดชื่นไปตามแบบคนโง่ <laughs> คนมีปัญญาก็สดชื่นไปตามแบบของคนมีปัญญา ดังนั้นสิ่งประเล้าประโลมใจมันจึงมีหลายรูปแบบ แต่สำหรับพุทธบริษัทเรามันต้องแบบ